ออกจากบ้านทันที ไม่รีรอ ไปตามหมอมุ่งหมาย ใจมัน จ้างรถจ้างรา ไม่ช้าพลัน จอละลันรีบไป ขลายโจรเท้ายังใจยังหวนรำลึก เฝ้าแต่นึกถึงคณิตแม่พิษสมร รีบไปตามหมอตำแยมาดูแล แม่บางอ่อนจ้างรถบทขจรรีบไปเอ่ย ต้องฉุดกระชากร่างยายไปถึงไหนแก่ขนาดนี้เดินช้าๆสิลูก ยายเดินไปทันเห็นหนุ่มแน่นยังสาวเลยยายมัน60 กว่า มันค่อยเดินค่อยเหินหน่อยจะไปไหนบอกยายรู้เรื่องก่อนสิลูก
เดี๋ยวยายครับยายมาทางไหนครับเนี่ย
มาทางไหนก็นั่งรถตู้มา
อ๋อนั่งรถตู้มา
จันดอนเจดีย์สุพรรณ
แล้วอาจารย์ Chamluong ไปไหน
อาจารย์ Chamluong ไปแล้วก็เห็นนั่งอยู่นี่แว๊บๆไปไหน หมายความว่าใจยายมาช่วยทำคลอดไม่อ่อนอย่างนั้น
ครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนไม่ต้องคอยโยงท้องบอกปุ๊บดึงปุ๊บออกท้อง ถ้าเป็นสมัยนี้ฉีดยาไปแล้วฉีดยาลงไปตู้ถ้าตู้ยังไม่ออกต้องผ่าท้องไว้ ยายไม่ต้องสมัยโบราณแบบเก่าแล้วเอาแบบเก่านะ ไอ้ที่เสียงอย่างนี้ร้องไม่ได้ไอ้อาจารย์ Chamluong มาร้องไป ยายจะได้นั่งอยู่ข้างๆน่าเกลียดนะลูก บอกน่าเกลียดนะ น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดแต่ว่าเดี๋ยวพอกูกลับไปแล้วก็ด่าที่ผายเลย จะทำอะไรขึ้นมา โบราณโหมต้องแก่จริงๆนะมือนี่สั่นเลยนะนั่งข่มท้องข่มข้างบนให้ไหลออกมาข้างล่างแล้วก็ดึงช่วยดึงออกดึง ยายนั่งรอนี่นะลูกไอ้จันทำเรื่องร้อง ยายจะไม่ไหวยายร้องคนแก่ นั่งอยู่ก็ได้ หมอเตรียมการ ขั้นเสร็จสับ หมอตำแย คำนับ บอกครู หมอบอกเล่า ให้ครูรู้ หมอตำแย บอกครู อีกคน นึกถึงครูแก้ว ครูการ นึกถึงพ่อคุณวัน จริงๆหมอกราบครูชายไว้ครูหญิง ที่เคยฝึกสอนพระบน แล้วจึงเริ่มว่า คาถา เอาบทมหา สะดอก ให้แม่อมน้ำมนต์หลุดลูกหลุดเลาะนี่น้ำมนต์สะดอกใจ โดน ให้แม่ดื่มน้ำมนต์สามที แม่อ่อนเริ่มมีลมเบก ดูร่างกายแม่ก็เกรง พ่อยงศักดิ์ช่วยเบรกตั้งหลายหน แล้วเจ้าหนูน้อยน้อยลอยละลองออกจากช่องท้อง แม่คน โอ้ย เจ้ามากดีจังลูกแม่เอ้ย หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูขาวผ่อง ยายก็เอาไม้รวงตัดสายสะดือให้ถ้าเป็นผู้หญิงก็ตัดให้สั้นหน่อยผู้ชายก็เคลื่อนคล้อยตัดให้ยาวๆนี่โบราณเขากล่าวไว้เป็นประเพณีนะลูกหลังจากนั้นก็อุ้มเจ้าไว้ในกระดกเวียนไป3-4 รอบประกาศว่า3 วันนี้เป็นลูกพี่ ถึงวันที่สี่จะเป็นลูก พ่อก็อมโยนโยนว่าลูกใครหลานใครมารับเอาไปเด้อคนที่รับเจ้าวันนั้นเขาเรียกคนรับกระด้ง มีตังผูกข้อมือหมอตั้ง 5,000 แต่ว่าแม่ของเจ้า ยาต้องอุ้มขึ้นบนกระดานไฟ ใจก็จุดไฟสูงข้างล่างโบราณก็เรียกว่าการอยู่ไฟ หนังของแม่ต้องร้อนจนพองท้องของแม่ก็ลายรูปโฉมโนงพันก็ไม่อ่อนเสียงามไปหมดถ้าเกิดเจ้าเขาแล้วยังไงก็ต้องได้ยายไม่อยู่นี่ยายจะกลับไปนะเมื่อยปากพอพระเลิกงาม ยามปลอดในใครจะให้รางวัลหมอตำแย ไม่มีใช่ไหมครับ แม่ก็คลอดพอยอดบุตรปราศจากสิ้นสุดมนทินโทษบิดามารดาเห็นประโยชน์ เป็นหนักหนา พ่อถนอม แม่กล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกบอมมา หวังจะให้บรรพชา บำเพ็ญผลแผ่กุศล ให้โยมญาติทั้งเบาปู หรือพ่อแม่ก็ปัดเป่า แม่ถนอม แม่กล่อมเจ้าทุกเวลา งาย รินหรือพ่อก็ไม่ให้ไต ไรหรือแม่ก็ไม่ให้ตอมระคายคางพ่อแม่ไปซื้อผ้าขาว มาทำแค่โจมกลางกันยุงเรีย มิให้บินมาตอมไต เกรงว่าพ่อสายใจจะหวาดสะดุ้งเหลือบและยุงหรือพ่อแม่ คอยปัดป้องไม่ให้รัก วี แต่พออรุณรุ่งรังสีสว่างแผ้วแม่ก็อุ้มลูกแก้วออกจากอู่มาใส่อ่างอาบน้ำสำอางชำระล้างร่างกายแล้วบดแป้งละลายลูกชโลม ทาง แม่บังอ่อนยกลูกบอมลงใส่เปล แม่เคยไกว ปากก็ร้อง ว่าโอละเฮ โอละชา ที่ยอดรักของแม่จ้าจงหลับนอนลูกอย่าอ่อนแม่เลยเพราะสามเชยจงนอนเล่นตะวันก็บ่ายเลย3 โมงเย็นแล้วพรพงจา จะให้น้องชายน้องสาวปลุกกล่อมนาค แทนบิดอน มารด ละนะ พ่อนาคเอ๋ย